บ่อยากลุกนะ
เราบ่ได้เฮ็ดหยังเลย
ลุกเห็นมันเรียบร้อยแล้วค่อยลุก
ข่อยฮู้แล้วล่ะเมียเจ้ากินเจ้ายังเปิดเพลงดังว่องๆอยู่
อืม
ยังบ่รู้เลยเดี๋ยวว่าเมียกินข้าวจนสิอิ่มแล้วยังไม่ได้กินน้ำเมียอยู่
บ่
บ่กินเพราะว่าก็สิถ่ายรูปได้โอ้
บ่ได้บ่กินบ่ดิ
เพิ่นบ่อยากออกกล้องคือมึงอะ
เออแม่นเนาะไอ้ดอกเนาะ เป็นออกผู้เดียวซะ ยายติ๊กอันใบตองเจ้าคือบ่ใหญ่ๆยาวๆ
โอ้มันบ่มีดอกถามเลาเบิ่งแหน่เป็นหยังมีแต่ตองน้อยๆจังซี่ล่ะ
ใบตองคือเป็นโปลิโอเลยไหม
มันอยู่สูงอันนี้เอาตัดไอ้ต้นที่เอาหยวกมานั่นน่ะ
ไม่มันน้อยเกินไงค่อยเอาค่อยชอบอันยาวๆใหญ่ๆหมก
มันอยู่สูงก็เลยบอกตรงนี้ไม่ขอเกี่ยวออก อันนี้ตัดแค่เอาที่ว่าเอาหยวกมาเลย
พวกนี้เพิ่นว่าใบตองบ่นี้แล้วนะใบตองบ่กรอบนะกรอบ
อู้ยุงแหม
พัดลมไปเอามาเสียบไหมพัดลม
โอ้ยุงหลายว่ะเย็นๆเนี่ย
หนาวเป็นหวัด
ดูดิ เหมือนใบตองแคะไงก็ไม่รู้
นั่นล่ะมื้อนั้นกูบ่เอามาก็ย้อนจังซี่ล่ะมึงว่าใบตองมันนั่นกูเลยบ่เอามา
อืม แมนมันมันรีดแล้วมันบ่ได้
เอายุง เออ
แม่นไปตัดออกเนาะ
ไม่ใช่หางมันมีอยู่แค่นี้มันไม่ตัด
บ่ตัดแต่หางออกซื่อๆบ่ได้ตัดอัน
เออ
นี่เด้
เอาไปนึ่งแม่ขนาดของเยติ๊กนะไอ้ดอไปใช้ก่อน
อืม
นี่เด้เนี่ย
อันนี้หมกแค่นี้พอดีเหรอ ค่อยจะชอบเยอะ
อุ้ยหมกยังหลายแท้
ค่อยกินไม่อิ่มหมกเดียวนะ
ก็กินสองหมกตัว
เดี๋ยวมันหันทางไงวะเออแม่เขาบอกว่าถ้ามันใบตองสั้นต้องหันหากัน ต้องหันออก มื้อนั้นเพิ่นหมกหน่อไม้นะเอาเหาะไอ้เนี่ย
เออเพิ่นไปเพิ่นอันกลับบ้านเพิ่นโทรมาอีกบ่
เอาดอกไข่ตัวให้แต้วไปหาพาไปหาหมอเมื่อวานนะ
โอ้มาเจอเธอไข่แท้ได้คน
เราไปกินไรคอเลสเตอรอลเลยขึ้น หมอเขาห้าม
เด้
อืม
เออตาย
ให้แต้วพาไปหาหมอเมื่อวานนะบัดนี้
อืม
ถามแล้วเมื่อนี้เพิ่นว่า ใครแน่แล้วว่าซั่นบัดนี้บ่มีกล้องเบิ่งบัดนี้ลำบากเฮาบัดนี้ต้องโทรไปถามผู้อื่น กล้องค่อยมันยกเลิกไปแล้วไงค่อยต้องกลับบ้านไปเฮ็ดกล้องให้เราไหมเนี่ย
เอามันเปลี่ยนค่อยยกเลิกว่ะ
มันดูไม่ได้มันต้องให้โทรศัพท์เราไปจูนเอาดึงให้นะ
เด้
เออค่อยต้องไปจูนโทรศัพท์แต่ป่านนั้นค่อยก็เสียเดือนละสามร้อยคนที่จะติก
อืม
โอ้ยติกให้ไหนไปตองเจ้าแตกอีดิ
ความจริงต้อง
มันคือบ่แตกว่าผู้เฮ็ด
ออนไฟอีกหน่อย
แตก
หอแย่ก็แตก
เออ
โอ้แม่นมึงไปเฮ็ดห่อใหญ่เนาะตองน้อยยังไปเฮ็ดห่อใหญ่อยู่
เนี่ยดูดิไม่ใช่
ตองน้อยๆนึง
มันไม่ใช่ว่าห่อใหญ่ห่อน้อยเนี่ยใบตองมันกรอบจริงๆนะดูดิเนี่ย
เฮ้ยกรอบห่าหยัง
เนี่ย
ต้อง ลวกไฟอีกหน่อย
เออมันต้องลวกไฟน้อยดอกคือเขาเฮ็ดหมกน้ำไหม้น่ะนะ
อืมโอ้ แบ่งให้หมกอื่นนำแหน่
ฉีกไว้ดิ
รอบนี้รอบนี้ต้องให้เจ้าหมดสองหมก
ใครจะหมกก็แล้วแต่เจ้าเหอะข่อยยักไว้เปิดหันหลังเมื่อไหร่
ว่าเมื่อนั้นเพิ่นอาจจะแซ่บแต่ว่าหน่อยหมกเดียว
กินหมกแล้วไม่กินที่โอ้กินแล้วไม่แล้วว่าบ่ให้ผู้อื่น
กินผู้เดียว
ค่อยว่าบ่หันเบิดเด้น่ะยายติ๊กตั้งแปดหมกเจ้ากินเบิดเลยติ
โอ้ยมันหมกละหน่อยหน่อยนึงมันบ่ได้หลาย
เออ
มันหมกน้อยน่ะบ่ได้หมกใหญ่เนาะ
เนี่ยเห็นไหมมันจะแตกออก
เวลาลงนี่เขาต้องเฮ็ดเพื่อคนที่เขารู้อะเพราะ
โอ้ย
ติด
เพื่อหยัง
ติดคอนอยู่ติดกันอย่างนี้บ่ล่ะ
อือ
ยายติ๊กแกไม่อยากเผื่อใคร
แบ่งเขา
อือ
เพราะเขาไม่เบื่อแกเขาไม่เผื่อแม่นบ่
อืมเออ
เราก็บ่อยากเผื่อเขา คันผู้ใดบ่เผื่อค่อยค่อยก็บ่อยากให้กินเด้
แม่นแท้แบบ
ถ้าผู้ใดเผื่อเฮานี่เขาก็อยากให้เขากินเนาะ
อ๋อนี่เพิ่นก็เพื่อได้อล่ะเสียมนเพิ่นก็ให้นู่นนี่นั่น
บ่แม่นอยู่เสียหมดเลาให้อยู่
โอ้ ไม่แย่นั่นนะ
อืม
ตะกี้ถือว่าดีคักดีแน่แท้เห็นกินนำกันนะ
โอ้ยบัดนี้เขาก็ยากเขาเราก็ยากเราเนาะยากขายของ
โดน เออ เอาแล้วอันเด็กน้อยที่ไปเล่นน้ำเจ้าเป็นลูกผู้ใด หลานผู้ใด
ก็อีสาลูกแม่บักมี่โอ้หลานแม่บักมี่หลานบักมี่ลูกบักมี่
เออข่อยก็ว่าอยู่นี่ไงได้คนละหมก
ห่อข้าวต้มผัดพอดีเด้มีตองน้อย
นี่เอาหมดพอดีนะ ได้คนละหมก
โอ้ยอันใหญ่ก็มีอยู่บ่หาเบิ่ง
โอ้ยมันก็น้อยพูดหรอกบ่มักใหญ่ๆ
เดี๋ยวตองเมียห่อข้าวต้มผัดอยู่ดอก โอ้คือหมกใหญ่แต่ว่าอันนี้
ใหญ่ใหญ่น้อยเอ๊ะ
หมกใหญ่มากเลยเนี่ย
เหย่าเมียเบิดเด้อใบตองเอาไว้ห่องใส่บาตรเนี่ย มันฮ้อน
ญี่ปุ่นมันอึดไปตอง
เวลาอุ่นน่ะเออเวลาอุ่นได้ห่องใส่บาตรอัน ลวกแขนหลวงพ่อ ลวกแขนหลวงพี่เด้
เพราะว่าอันกูมีกะทิอยู่ในตู้เย็นอยู่กูจะไปห่อข้าวต้มผัด
บูดแล้วมั้งกะทินะ
โอ้ยบ่บูดเด้อกะทิอัน สำเร็จบ่แม่นกะทิคั้น กะทิตลาดบูดนั่นแหล้วอันนี้กะทิอันกล่องเนี่ย บ่มีบูด
ตองเขาแกะแล้วเนี่ยมันก็ต้องบูด
แกะก็บ่บูด กะทิกล่องใส่ตู้เย็นไว้บ่มีบูด
ไม่แช่ช่องฟรีซไว้ไม่บูด
บ่ช่องฟรีซก็บ่บูดมึง
บูดบูดคันคันบ่
บ่บูดกูซิมเบิ่งแล้วมื้อนี้
โอ้โหนะ ค่อยแช่ช่องฟรีซเลย
ซิมแล้ว
อาจจะบูดอยู่ดอกบางทรงมันเป็นตะกอนแล้ว
โอ้ยมันจั่งซั้นล่ะเนาะ
เสร็จละ
เขาบ่เอิ้นตะกอนเดะเขาเอิ้น
เอาข่อยลืมอีกุ้งลูกข่อยเลยโอ้ยย่างแป๊บเดียวสะดิ้งบึบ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 
แป๊บเดียว
มึงจำศีลอยู่นี่ก่อนใจเย็น
เอาเอาไปใส่
อ่ะจำศีลอยู่กันเด้อลูกเด้อ
ไฟมันแห้งอยู่ก็เลย
เดี๋ยวแม่ที่ไปพาไปวังสะพุง
มันใหม่เกิน